ภาพสับดีทั้งหมดทุกท่านน้องมูลีอยู่กับอซของน้องนล่นมูนีน้องนุ่นจีมารินแมปเบสบอลนะเี่ยมีคนกำลังแข่งกันเลยน้องนุ่เห็นมันดังน้องพุนก็เลยมาลินน่ะมีคนลินพันป่ายคนตอนที่ต้งน้องพุนว่าเจ็ดคลิปลงบล็อกฟุตนเนี่ยแต่ว่ามันนั่นนะ่ะบุ๊มีคนพีพีน้องพุนว่าเจ็ดซันตื่นครบทุกสกลิลนะแต่ว่าบุ๊มีคนพีพนะีน่ะเฮ้ยเจป,ปู ปูแล yeah, e ้วไผ่ป e ูเย้ไผ่ปูเดอกเดียวไอ้ซื่อยาวๆนะมันซื่ออย่างวะปูมันปูเจอปูแล้วทินมันบกคักเลยมีคนไทยเลยอีโอเ้ยอีโอปูน่า ปูน่าโจกละเอาเว้ยอุ้ยสเต็ปใหม่กดเอฟปูยฮึฮึอยากลายบัว้อเอาเว้ย เอาไว้บอกคุณปู่ม b r e ฟังโอ้เจอปู่เรียบร้อยน้องผลห่าจจมาลินเดนีโอ้อีวีโอโคตรตึงเป็นมูขน่ของน้องผลเองเป็นคนไทย เออเอาเฮ้ยเอ้ยปูปูปูลูกสกิวอะอ้าวงงงหาเตมาลินบูงยังอ้าวงงงเฮ้ยเฮ้ยนี่เดะปูปูคุณปู คุณโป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 ได้เวลาคุณจะไม่ได้เล่นเกมมีต่อไปแล้วเพราะว่าผมจะแบนคุณการกูกจงไปตกลงนับตึกแต่วันนี้ไปคุณไม่ได้เล่นเกมนีแล้วคุณจะได้สมัครดีไหมแล้วก็โปหม่ให้ผมแบนดีเยาะเยวอย่าหาโป้เออ ใครที่ริบแม่รีบจะหาปูเนาะบอกสุกเพียงหลายเลยปูนะน้องคนได้ไปจัดการปูที่จะตัวทีละตัวเลยแต่ว่าแม่เบดบอลนี่จัดการกันบุรุษเต้บึงมันนะเว้ยเว้ยเอาตอกกระดิกเอ็งคิดเห็นบ่เห็นบ่เอาตอกตอกมีแต่สองคนนี้นะที่กำลังใส่ปู อีกคนเป็นตัวอิสอิสวู๊าดได้วะทุกคนาจิเลี่ยนนี่ตัว,ตวยูอยู่ทางหน้าโอ้โปแบบแูแบบเอย๊ยแบบจะงาเสิบนหน ียังยังโอ้กดคลิกก็ได้มาเข้าใจละอุ้ยเออเออเอ้าแมย์บู๊วันที่ อือโอ้ أو, คนตายนอนปูงงงมาพายกันแทบบอลถึกแซ่แข่งเฮ้ะโอ้ยีมีโออือกดกดคลิกซ้ายไปเลยเฮ้ คุณปบุทันเว้ยโอ้โหปูราน้องจุคจีคหาสอกปูล,ล้วก็เบนปูนี่นะบักนี้น้องคนแบนแล้วเอ้น่าจะบุดแล,นนล้วะนาะปูอาน้องคนจีตาไปตอนลงสนามเลยเข้าสนามอ่าออออออมาเข้ามาละ งงงเรรรร้เรียบร้อยคุณเอาเว้ยน้องคนค่ะวิค่าได้คุณหนึ่งแล้วคุณเกียดปูเลยเจ้าเจ้าเจ้า าเฮ้ยบอลลืมไว้อุ้ยกุบล็อกผูทันเห็นปูแบบแบบเมื่อกี้ทุกคนเห็นบอกปูแวบๆนะเฮ้ยวิสาขาได้คุณหนึ่งแล้วคือก้าวตัดต้นลูกสนามเน้องนุนกับมุกน้องพุ่นวัชิสวนกันย้ายเซื้อเนาะเฮ้ยปูปูปูวาย้ายตัวนี้เลยเฮ้ย น,นั่นโอ้ยฟองใหญตัวนี้อู้สีลมแรงเนี่ยเซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟมาพบกับเซิร์ฟใหม่ที่บูมีโปรแล้ววู้มารอบนี้แหละลื่นสบายสบายยังยังบินมีแต่ทรงตึกตรื่อยังวะ น้องนิพนธ์นนั้นน้องนิพนธ์น่าประจาไทยผู้ค่อยไปปนาไหนอ่ะเฮ้ยน้องนิพนธ์กับว่าไทยเป็นอยู่แต่อ่านภาษาไทยผู้ค่อยไทยเนี่งว่าว่าไทยเป็นตามภาษาตามภาษาไทยแต่ว่าเขียนถืออ่านน,น้องคุณผ like ู้ได <ED> ้ไปมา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 เงี่ยๆปุ๊บิบาบาบลาผมมีแต่เกมและก็บิบิดบิดบิด ดาบของน้องไรประโยชน์ต,ตั้มตุดเอาแทวิ่งเอเอียดลอยกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วอู้อมาทันวนะทันทันทันใบมีอันแหลมคม คุยขยะหาเศษอาหารกินทุกวันเพื่อประทานชีวะเพลงนี้เป็นเพลงของอุ้ยอุ้ยอุ้ยตื่นบัดยังไม่ทันตั้งตัวเลยเมื่อกี้เออสกิลแลทัชษาอัปเกรดบุญเงินปกติดาบนอื้องคนจะได้ดาบที่มันรวดเร็วกว่านี้นะ แต่ว่าเงินมี68ป e v o จอยซื้อมาบลอนี่ดี e v o เหงาย e v o เออพิม่ตเลยจากสระไอไงอหูู้มันก็จริงนะว่ากันแฟนว่าิตต์ไปตอนนั้นเด้อิตต์ไปตอนลงสนามชื่อเก่า e เ o ๊ s ผิดท่าเตะแล้วโอ้บูมแมบแมน i l l f i g t o where we a o w h we e o h we learn o t o f o r t o f v i e t h r e t o f o าซาาเกมจะลืมละ เออ่ะตกตกใจไปประวัติศาสตร์ซ้ำรอยมาเก่งนะมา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 เฮ้ใช้ทำทา how ถ่ายกัประมาณนี้แล้ว ว่า t ะว w จเ s า e ม e t าเราวาที่ฟังที่เกล o ้ยงฟังที่วี้วิววสาวน้อยเกิดต่อหน้าวิวิสาวน้อยเจตินาแต่บุกบักเจตินามักปรตุเกตอวิปรตุเกตมมนกิเตโนโดราโตซู ซึ่งเป็นไอรอลเตยบาของน้องคุณแต่ว่าไอรอ o ยูทู e ของน้องคุณพนแม่นอาไพ่พี่วินกับพี่วินนะเป็นช่อ,สองสำหรับคนเพลินแล้วมีกำลังใจและอยากเก็บคลิปคือเพลินก็เลยมานี่นี่ถ้าใครอยากไป,กด,ปกดติดตามพี่วินกดเข้าไปพิมพ์คำว่าโรเกตนะ ก็จะจะซ่งพี่บินกำลังขี่จักเยอยู่แล้วฝากไปกดติดตามกดไลค์พนเด,เดอร์วนซ่งติดต่อของน้องนิพนธ์น้องนิพนธ์ได้ก,ดกล่าวจากแต่คลิปตอนที่หนึ่งนะเออแมนคลิปตอนที่หนึ่งฮะน้องนิพนธ์บอกว่าจีไปคลูสไตล์ตแล้วแต่ว่าน้องนิพนธ์ตะโตแล้วเ้ีย,ยกำลเล้าลงติกตอกนะบ้าไปเข้าเบื้องในแอปแคปคัดนะมันปิดอย่างบูฮหูเลย แล้วลงบม่ได้เลยแล้วก็ซองนั่นนะ่ะได้กระดาษมาจากซองลุยสไตล์ลาวเนาะขียนเพลงลุยสไตล์ลาวลาวเป็นลาวเป็นภาษาอังกฤษส่วนลุยสไตล์เป็นภาษาไทยฝากไปกดติดตามทั้สสงสองซองนี้เด้อร์ยังยังโยยังเอ,อ้ยซองหนึ่งหนึ่งว่ะ ระหว่บบงไอ้บ่าวกับไอ้บ่าวชูกันเนอะเบื้งก็แผนที่สะนะอุ้ยตึงทั้งคู่อุ้ยไอ้บ่าวหัวเรื่องสะนะเบืบ้องหน้าเบื้องหน้าโอ้โหเราจะพาสงครามมาละมาละหลายรอบสงครามเพือ่อชีทีมเพือ่อดีดเดี่ยวเลยคักนะ่ะมารอบนี้แหละต้องมือไวขึ้นกดเก้าเริ่มเกมอุ้ยด่านฮาลูวีนด่านระเบิใหม่มา มันอยากบนบกองเลยขึ้นโคซึมเข,ข้าไปขี้ได้ละมาอ,อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะวันนตั้งตัวเลยโอเคตัดไปก่อนอาจังวันนี้ไอ้บ่าวกับเรลดีิง่ะอุ้ย เอายิงสวม,มสวมเสื้อหญิงแท้ๆหญิงเขียวแบบเท่ๆเลยว้าทูบสุยฮาร์โดสาวมเสื้อหญิงในเสาเอจินไหลเสาเอจัก,การไอ้เบาแบบสบายสบายด้วย,ยมาเริ่มเกมต่อไปน้องคนจัดรไหลหนึง่งพวกมันคักหนึ่งเกมนี่เออน้องคนหาจะรี้หนาวซึ่งก็นกหนคักแท้ๆเว้ยมา ตีเออเคยกวน้ำแข็งตีกับเอุ <urine shameful wohl> <fruits> um, anyway. ้ยขาดเลยโว้ยวู้ฮู้กูจะขาดเลยแต่เละคิวน้อฮะเรียบร้อยอีวีโอตายยัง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  EVO ยังปุตุยเย่เย่เออเฮ้ยมามาเออ เรียบร้อยตีโอ้ยตีเออคุณละเวกตีมาตีครับตีตีอุ้ยข่ดอีกหนึ่งคิววู้จำมเบอคิวมามามาลืมเก่งไปได้ค่ะมาอีวีโอ เราได้แข่งกันได้เขาสองคนนะ่ะอุ้ยสกิลมันโอ้ยโอ้ยบุไย้กาแล้วตกสุมดาบเลยเอว้ยเฮ้ยมันกัวเบิ้บองวู้ดับมันดีก่ันงกบวไม่ที่แข็งแรงจกักแรงจกัก ม่ทีข็งโอมันดีไหวบัวสาภาพเนาะสาภาพจรนะน่สาสภาพนะ้ะขึ้นจบไปเถอะเออยัองงูมา โอ้ยโดดเพื่อโอเคมามันจะยังบูมไอน้องมันจะยังบูมไอน้องเออไวขนาดนี้โยเสียสิ่งยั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 ง บอกว่า no. ันจะยังบูมแม่น้องเรียร้อยกดบุทานเอยเดี๋ยวเดีเออมาองติตตะไปตอนอยู่ในเชนนะเดีเดดเดนดไมกระตอาหเงี้ย

สวตสตสวีอีมสตอุ <celular. S 1> ้ยมาละหนึ <Can> ่งได้ยงนิทุกอุ้ยอีวโอเก่งไรอู้อีวิวโคตรเก่งเลยเก่งอีวีโออีวี มาว่ะสม,มุทรไงเดะมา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 เอาขวดดาบตุกข์ใจเนีดเอาเรียบร้อยยืนนิ่งๆแบบนี้เออ เดียบร้อยจ๊บจ๊บจิบจ๊บจ๊บยำหาน้องนี่พูดแล้วก็แังโกมา เนี่ยน้องคนว่าเอาคุดโมเมนบ์โมเมนน,น,น้องคนเอาคุดดาบเอาเอาเอาคุดดาบ เอาโคูดาบใช่ไม่ได้อา้อาวอง้าวงงงงเลยงงงงตัดไปตอนอยู่สนามได้เด้องวดบ้านนี้เป็นบ้านสุดท้ายซะเพราะว่ามันใกล้จะกเกอรเวลาที่น้องนุ่นจะลินแล้วนเนาะใกล้เกินเวลาน้องจะลินเพราะว่าบัานนี้เป็นบ้านสุดทา้ายละมาอบนี้แหละ เัาบุญเจ้าแท้บอกเลยบดีเออเฮ้ยเซียแข็งอ่ามากจริงปุ๊บเออบุญเมียนเมืกี้คตคลายมันมาหาน้องน่พุดด่นดิเออ จะมุมงเป็นน,นุง่นง,นงผงนุ่งนุ่งผงเกลือเนี่ยเออได้อยู่ได้อยู่ดาบมีมีคนแจกโค้ดนุ่งผงเกลยอได้มาเฮ้ยมันเป็นนุ่งอุ้ยเฮ้ยตัตู้คอยมาสุดท้ายมาสุดท้ายของเธอแล้วพราะว่าัะหอดเก่าหมูอีกโดนเลยเออยังจะไล่ตาอยู่น้องนิพนธ์บ่งงงผิดเนาะ เยอะเป็นห้าสิบสี่จริงๆมันสี่สิบสามแล้วมาเมื่อกี้มันสี่สิบสองบัดน,นี้น้องคนเบิ้งถึกแล้วบัดนี้มาบัดน,นี้แหละค,ค,คุณดีแมนคนก็ชิชิวนี่แหละเว่อ้ยอะเห็นตายเด้อเฮเยจะเห็นตายเด้อเฮจิ้งหัวจะจะพองเฮเบื้งก็อชิชิวนี่แหละเห็นตาเด้อหัวจะพองเฮหัวจะพองเลยเด้อ tiếp tục tiếp tục tiếp rè bật tay nhầm tục qua chụp tiếp đi Chúng tục toàn mình tiếp tục tiếp tục tiếp tục tiếp bảo, tiếp tục tiếp tục tiếp tục bảo ơi tiếp tục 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 tiếp thái tiếp mà tiếp tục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  tiếp บมเสียนเออบัานนี้แหละุท่าคงแทะเบิ่งดูเบิ่งดูกีเด้งหัวจะเจ็บท่องบอบิ่งเบิ่งเบิง,บง,บงจีเก่งบ่หึมามามาโอ้กูยที่น้องเต็มโมกุส่ายังเหลือเวลาบางหลายๆนะยุ่มกุยนองมาเต็มสักเอาทุกคนสฉลองกินนองคนกันที่ขอลากัรไปก่อนเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพวกว่าพื้นที่ต้องคนเต็มนะ <c oughs> พื้นที่ตัวจัน้องคนมีแค่สามสิบสองกิกนะเออมันไม่ได้มีพื้นที่หลายเดีย๋ยวฟารเบิร์คูนิจบก่อนนะฮะยังยังปวดศอกคูสุดท้ายจ้ะเอาล่ะบายเด้อเพรีงยงจะลืมกดไลค์กดแชร,ร์กดซับสไครให้น้องนิคนเด้อบายบาย